จะเล่นได้ไหมนะเรื่องบนมันก็สั่งมาด้วยต้องให้เล่นอุตส่าห์ซื้อมาให้เล่นได้มเนี่ยเราจะจบไหมเนี่ยจะจบไหมเนี่ยเห่ยใจจริงๆังว่าใส่หูดีว่า อ้าวโอเคกลับมาพบกับวากเนช a n แนลอืมไม่ดีไม่ดีเอาใหม่สวัสดีครับพบกับวาก n นช l นแนลไม่ได้เลยเอาใหม่ไม่ไม่โอเคเอาเป็นตัวของตัวเองดีกว่ามาพบกับวากเนช a n แนลนะครับวันนี้ผมอนุคุ้งนั่นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วชื่อเมมโมไรแล้วกันโอเคนื่งเนื่องจากที่คุณกณันนี้เขาเอาเขาโบยแบบ ให้ผมเล่นให้อ่ะต้องอัดอัดเกมเนี้ยซื้อเกมมาให้ผมเลยผมก็จำใจเล่นแล้วกันโอเคทางทางที่เล่นเกมแนวนี้ไม่เป็นด้วยจัดมาจะลอดไหมเนี่ยเหนื่อยใจจริงๆเลยลองเล่นไปก่อนแล้วกันสิาพประกันใดบ <friend, S 1> อกด้วยแล้วกันครับ <ster> ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้จริงๆ เคยเล่นภาคเคยเล่น1ภนาคเป็นของภาค PP อ่ะเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เลิกเลยไม่ไหว limp. ลองภาคนี้ภาพสวยด้วยลองแล้วกันเผื่ออาจจะสนุกไกด้ Recently Abstergo Historical Research began several new projects in London We both know that when Abstergo makes big moves the Templars are up to something We think they're hot on the trail of a new piece of Eden I've got people in London looking for it Hey Bishop How are awesome cameras your twins isak Fi up เสียงอาจจะไม่โอเคสักหน่อยนะก็ขอโทษด้วยเพราะว่าใช้ไอโฟนอัดเสียง Let's plant a little bug and see what we can see. Got something. Isabel Ardant has a meeting here in a few hours. Uh, doesn't say with who. Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out. Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London. We did. And now I am eager to try this new kit. ตลอดไม่เนี่ s ปกติเล่นเกมแบบบูบูอย่างเดียวเลยนี่ต้องมาแอบรอบคงรอบฆ่านี่ไม่ไหวไม่ไหวจะรอดหรือเปล่าไม่ร a ้เลย Thrice I've written mm -hmm. to you for a... your aid Pops Thrice you've responded in silence and yet I write again. So desperate my need, so few my options. I need you. London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to mm -hmm. the patience you would counsel. Whilst you wait, the Templars are They have chosen a alumni, right? <trendy worshipful fermi> so ruthless, so one might think Reginald Birch himself had returned. His name is Crawford Starrick and he intends to rule the world. There is no aspect of society he does not control, no industry that escapes his grim touch. By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court. Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all. There is no business untainted by his poison. No person unexploited, bait by duplicity or force. Our enemy has designs on the highest office of them all. And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, ไม่รู้จะอินห,นหรือเปล่าไม่ไม่เคยเล่นซีรีส์แนวนี้เลยปกติวิ่งอดบบบับจ้วงจ้วงจ้วงพยายามเล่นให้จบแล้วกันนะครับต้องจบสิเบื้องบนเขาสั่งมาจบยังไงให้เล่นให้เล่ โหลดโหลดดิ้งโหลดดิ้งว้าวปีหนึ่งหนึ่งแปดหกแปดี่ตัวเราหรือเปล่าจะหล่อไปเลยไม่ใช่นี่ยว่ r ในเรื่องผมไม่รู้เลยนะว่ามันยังไงมันยังไงเหมือนย้อนเวลาหรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่าผมไงม่แน่งงนใ,นใจจำไม่ได้แล้วเห็นเคยฟังกับเพื่อนมาข้างนี้เราเป็นตัวไหนนี่แน่เลย George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered. I, All I, need I need? Right here. I'll extend your regards to, regard to Ferris. Chat later, George. We have a train to catch. you, More afraid than ever. Years of not being kind. E.B. where do you get it from? The same place คนให้แผ่มนมาเล่นฟรีก็ต้องจัดซะหน่อยอย่าตายนะคนใดทำได้ขนาดนี้แล้วก็สูงขนาดนี้ขาไม่คงไม่หักกันเลยนี่อะไรเนี่ยพับยอมรับ น่าจะโดนพวกคนใหญ่คนโตชนชั้นต่ำจนชั้นสูงมันเกียดน่เลยอ่ะเล่นๆหรอโอเคเฮ้ยมีตังค์้วยสองพันกด r สอง ปีลันเฮ้ยกดเอ็กซ์ชนิดเฮ้ยเท่เท่เท่ใส่มูดด้วยวิ่งกันขดวิ่งกันครับปีลันโย่เราต้องไปตามจุดเขียวไปเลยกดเอ็กซ์ครั้งปีลันอัพอ้นนี้ยโดดไกลยังวะเฮ้ยจะเก่งกล่านะเดิน,ตนไต่ได้มันไม่ใช่แล้วอูโหโดดไกลไต่ลงมาได้ด้วย

มาเปิดนี่เ,นเครื่องอยู่ทำงานเหรออ๋อหรือ,อ,อว่าเราเครื่องอยู่ทำงานแล้วมันจะขึ้นไปดิเฮ้ยพอเครื่องอยู่ทำงานมันก็จะมีคนเข้ามาใช่ไหมไหนดิตูนวดปวดหัวเลย ่อมาปิดทางแน่เลยจังหวะน,นี้ทำไมมันวิ่งไม่วิ่งต่อเนไหมมุมกองก็ปวดหัวจัดไปโดดอืมติดเหยียดแน่งหมดย่างเหลืออีกอันหนึ่งเหรอบตรงนี้ นี่นี่เราขึ้น,ข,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 นขึ้นไปไปไปเซ่ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะไรวะเนี้ยหมุนหมุนหมุกันแล้ง่มีคนมาบน สี่เหลี่ยมทราเหรอต้องอย่างนี้สิสี่เหลี่ยมต่อยต่อยต่อยเดิงใจไม่ได้ตั้งใจกลวงกลมคอร์เต หลบแล้วคัตเตอร์นี่ต่อยต่อยมึงก็มีไม่ทันต่อยต่อยต่อยยืนทำไมยืนทำไมต่อยต่อยแขนเบรกดิเฟนต์ดิเฟนต์ใช่ไหมต้องเบรคหัวโคกต่อยมันแอคชั่นเหมือนกันนะเนี่ย กินอะไรักคารีอ,อ๋อแบกอ๋อคนมาส่งครับส่งคนหน่อยยุน่นไปแล้วต่างสีขเขียวเราจะไม่หยุดวิ่งโอเพ่นเปิดเลยนั่นใครวะคาได้เป็นเนี่ยเสร็มาแล้ว ก็แอบบนะครัแบบจะเอ๊ะอะไรวะเนี่ยเป็นแอสซซินต้องไปอย่างแอสซซินวิ่งพื้นธรรมดาไม่ได้ปีนเว้ยจังหวะนี้ต้องปีนอนนย่างเดียวปีนเจอโยนุดโอเคโดนปีนนะวะโอเคก็ปีนได้ สองครั้งกอนนอดอันนั้นหรอกพระมงกม2สองครั้งอ๋อดอบดาวโอเคเฮ้ยอ๋อมันจะมีทหารเธอทหารหนีได้หรือจะสู้โอเคเราจำเป็นไม่รู้เรื่องเราเป็นต้องแอซสซัสซินไงแอบต้องแอบปีนใ่ไหม ปีนแค่นี้ละโอเคยค่อยๆปีนเฮ้ยไอ้นั่นอยู่นั่นอะไรมันบ่นเมันจะให้เราลงไปใช่ไหมเราไปดีกว่าเฮ้ยมันมีคนตามมาวิ่งหนีชนเด็กโอ้ยโทษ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  Sorry Sorry man เฮ้ยเดือดจัง ดูมีคนเห็นดีบขึ้นดีได้ผิดแล้ววะโอเคไปกด L สามอือผิดันนั้นแหละของอะสีเหลืองแดงคือศัตรูอ๋อมันเป็นโหมดมองการไกลอีกตัวอะไรแล้วนั่นคืออะไรของ ตนูนี้อยค่อยๆไปย่องย่องนี่จ้วงสึกสิบเอขอบใจกดวงกลมค้างคืออะไรอ๋ขอขโมยของนี่เองนะจ๊ะเราไม่เก็บศพด้วยจ้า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  เฮ้ยทำไมมันทีเ่เราอ๋อออกชิบหายแล้วเห็นแล้วเอ้ยยังยังได้อยู่โอ้ยมันมีเห็นแล้วชิบหายแล้วปีนว้ย,ยจังหวะนี้ต้องปีแนแล้วเฮ้ยโดนอะไรวะชิพหายมือใหม่มือใหม่มือใหม่มหนีเงอนหนีเงอนเห็นด้วย โดดได้ไหมเนี่ยเคยขอไปละกด S ตรงนี้อ๋อแล้วสองปลาใช่ไหมปลาหัวกลางหัวมันกำังเห็นเราอยู่เลยเนี่ยขโมยของขโมยของ Những như ấy, để bỏ một trăm bỏ mươi sân ma đó Đừng mày. nào Ok mày. Tie down, mày. Tie down, nào Tie down, mày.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  อืีเงียบเงียบเงียบไปเร่ยนใจเรีนใจอยู่ดีมันก็ล้มเองอ่ะใครทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักษาให้โอเคไปแล้ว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 ขึ้นไปเลยท่านี้ใช่ไหมไปดีเฮ้ยนั่นมันศัตรูนี่แล้วทำไมมันไม่ตีเรางนั้นเราต้องจ้วงเรียบร้อยขอของไง อะไมีมาหนือนค่อยตายไปคาที่ทั้งเลยทางนู้น,อย,อ,อ,น,น,ยนอย่างนี้มีอะไรไหมค่าเด็กได้ไหมนเนี่ยไม่เด็กด้วยสแกนสแกน,สแกนกำข้าห้องนน้นึมันเป็นอสัสซัตต้มันดีอย่างนี้นี่เองย่า คนของหน่อยนะครับปิดตู้ได้ไหมไม่ได้ปิดทางชิบหายแล้วขอขอเดินผ่านหน่อยนะครับเออย่าดล็กอกดาวเฮ้ยยยคยยยยายูยไม่ไมไมไมยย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 นยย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 งีีย Mr. Ferris, sir, the, uh, the lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary. Fine. But dock his wages. Yes, sir. Yeah, guy เรา,เา,เราได้ยินเลยขนาดนั้นดีขนาดนั้นเลย <ง Pis ces> เขาสแกนสแกนกรรมตัวหน้าหนึ่งตัวเราต้องหลีกเลีเ่ยงในการต่อสู้นะครับเล่นเกมนี้ต้องหลีกเลีเ่ยงอย่างเดียวเราต้องปีนครับ <Stones> ดเดี๋ยวนะ เออโอเคมันมันการบังคับมากไปไปต่อน yeah. เนีอ้าวจะไปมันจะโดดทำไมเนี้ยลงไปเออนคนป,ปะกะติเดินบายแบนบายแบนเฮ้ยี่มันต้องช้าช้าเฮ้ยไกด์นี่ไงแับลายเบย ได้ต่างแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเดินมาต่อมีอะไรกันใช่ไหมไม่รู้ไม่เห็นตรงนู้นอะไรงดิอ๋อนี่ไงหย่าย่าย่าหย่าจแล้ว

a bolt loosened in Starek's machine. A large bolt. But not enough. Your grandmaster will fall. You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for a hundred years and will run a thousand more. It is the very city itself. We will take London from your hands. From Croydon. You the shadows like the in งงแต่หน้าคนเหียนว่าค่าเสก็มก็ชดแผลใหด้วยคนดีจริงๆนี่มันเท่จริงเลย ม่มีของให้ขโมยอย่าอย่าตกใจไม่มีอะไรเกิดขึ้น oh, <no. S 1> ถ้าบลงตาครับจะไม่มีอะไรตกคือเดี๋ยวผมพาพาเขาไปรักษาเองพาไปรักษาเอง oh, <no. S 1> รักษานี่ไงวางนี่แหละไปไปต่อไปต่อยี่สิบเมตรสามสิบเมตรย่า

ทีเธอมา,าไม่อยู่แล้วเว้ยไปไหนวะเนี่ยขันเยียมคืออะไรวะต่อ,อยสูส้กันนะเดียมไม่เงี้ยไม่เง,งี้ยวงไปซะมามา มาอีกมาอีกแล้วยังยังไงยังไงต่อยังไตอองไต่อทิไปขีดดวยขเยังไงต่อตอไปทาไหนบอลกที่้องตรนี่คือการฆ่าคนแล้วกนอีกิชนั่นดีดีๆๆดีๆๆเราเปลี่ยนล้างวะชิบหายแล้วนนไปกก่อนเลย ำไมอะตกเหวอมันจะเปลี่ยนลางขนาดนี้โดดเลยเอ้ยหนีอ่ะโดดดิโดดดิเอ๊ะโดดดิวตกเหวตกเหวโดดโดดยังยังยังจะไม่โดดออกไปอยู่โดดข้างง่ายกับไหมไปด้านแล้ว

ฉากเลยง่ายไหมง่ายกว่าไหมทางไโอเคทางนี้กับเตาขึเนันี่ลงนันนี่ี ในปีส0งพขอตัดพาร์ทกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวเป็นชั่วโมงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน,นครับสวัสดีบาย